สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ดมือสองนะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัว Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change โฉมสุดท้ายหรือว่าโฉมเบาะส้มนะฮะ ผมถ่ายอยู่ในช่วงของทางเข้าออกนะของบริษัทเพชรยนต์นะครับตอนนี้เดี๋ยวอาจจะมีหลบๆเบี่ยงๆบ้างนะฮะทั้งคนทั้ง ลูกค้านะครับแล้วก็ นี่นะมีรถเข้าออกนะทั้งมอไซค์เยอะแยะเลยนะเดี๋ยวจะมีหลบๆกันบ้างนะฮะคันนี้แคมรี่คันนี้นะ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะโฉมนี้หายากสุดๆนะครับ ที่เคยเห็นกันก็มีสีสีบรอนซ์สีขาวค่อนข้างหายากเลยนะฮะแล้วก็สีดำบรอนซ์กับดำนะค่อนข้างหาง่ายหาง่ายกว่าแต่ก็ชื่นชื่อว่ายังหายากอยู่ดีสำหรับตัว สองจุดห้า สเปค สองจุดห้า นะครับนะคันนี้ Limited Edition หรือไม่นะฮะแต่ผมมองว่าไม่ค่อย Limited สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นที่ ใช้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องการกันเยอะนะครับเพราะว่า ต้องการในเรื่องของตัวอัตราเร่งนะครับแล้วก็ เวลาขับในต่างจังหวัดนะรู้สึกจะขับมันกว่านะครับสิ่งที่ผมบอกว่าคือ สองจุดห้า นะสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับก็คือตัวล้อแม็กนะฮะขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายนี้เลยนะครับลายนี้เลยนะครับรถสวยอยู่นะอันนี้รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับนะเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ สอง จุดนะไฟเดิมนะฮะไม่มี น้ำไม่มีละอองน้ำนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่ได้สภาพเดิมกระจกเดิมโตต้าทุกบานนะครับวันนี้สวยจริงๆพี่เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะเพลอหน่อยนะครับนะฮะ ก็ผ่านฝนมานะฮะละอองพวกพวกฝนพวกอะไรนะฮะอาจจะเลอะหน่อยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับผมนะฮะภาษีพรบนะครับนะนี่นะกันยาปีหกแปดกระจกเดิมบานหน้านะครับมีสติ๊กเกอร์คำเตือนด้วยนะฮะสวยๆนะสภาพเดิมเลยพี่คันนี้ครับ สองจุดห้า จี นะฮะเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะถ้าจำไม่ผิดคันนี้นะครับถือว่าแรงอยู่นะนะครับตัวท็อปสำหรับรุ่นโฉมนี้นะจะเป็นตัวไฮบริดนะครับนะไฮบริดมีทั้งไฮบริดที่เป็นตัว Navi แล้วก็ไฮบริดพรีเมียมพรีเมียมคือตัวท็อปก็จะมีในเรื่องของปุ่มกดด้านหลังนะฮะจากด้านหลังเหมือนเป็นรถผู้บริหารนั่นแหละนะครับนะแล้วก็สืบเนื่องมาถึง gen นี้ด้วยนะฮะ gen นี้เนี่ยก็จะมีปุ่มกดด้านหลังเหมือนกันนะครับถือว่า ในยุคนั้นนะถือว่าค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับมามาแบบหล่อเลยนะมาแบบทรงหล่อรถผู้บริหารเลยนะคันนี้เอ่อออกห้างอยู่คันนี้อยู่ล้านประมาณล้านหกเนี่ยล้านห้าล้านหกเลยนะนะครับแพงอยู่นะนะครับแพงอยู่นะสำหรับตัว สองจุดห้า นะครับ นะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดมี แวต อยู่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ไม่มีค่าโอนให้นะฮะไม่มีค่าโอนเก็บแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองที่เหลือเดี๋ยวบริษัท support ให้นะครับนี่ใครสนใจเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพเดี๋ยวผมถ่ายในช่วงบ่ายๆนะของวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับนะวันนี้เป็นวันหวยออกด้วยนะครับนี่ก็เดี๋ยวใครมีโชคนะนะฮะก็มาจัดคันนี้ได้เลยพี่สอบถามเรียนเข้ามาได้นะนะครับเบอร์ผมด้านล่างศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดแล้วก็ช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับ มี A น้อยนำหน้านะครับ หกหก บี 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 นะนะครับหก สองตัว B สามตัวทางกันเข้ามาได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในกันนะครับ มาครับมาต่อในส่วนของภายในคันนี้กันนะครับ ภายในคันนี้นะนะครับเอกลักษณ์ของเขาคือตัวเบาะส้มนะครับเหมือนใน change โฉมสุดท้ายนะ ก่อนที่จะเป็นตัว ที เอ็น จี นะโครงสร้าง ที เอ็น จี นะครับนี่พี่ดูนะเลอะหน่อยนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเบาะหนังนะฮะภายในนะครับผมนะฮะผมใช้ไฟส่องช่วยแล้วกันนะนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับปีกเบาะสวยจริงๆพี่ดูโอ้โหสภาพนะฮะ นี่นะ พอเป็นสีน้ำตาลนะอย่างที่ผมบอกนะครับพอตัดกับสีดำมันจะดูหรูหราดู high-end ดู luxury ขึ้นมาทันทีนะฮะเหมือน บี เอ็ม นะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือตัวลายไม้ Kevlar นะครับปกติลายไม้ก็หรูหราอยู่แล้วนะนะครับพอใส่ตัว Kevlar ที่เป็นตัวด้านในนะฮะพี่เห็นไหม นะจะดูสปอร์ตขึ้นมานะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็น สาม ก้านแล้วนะครับเบาะ Memory Seat นะครับมีให้ สอง จุดกระจกขึ้นลงนะครับออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับคือ Minor Change เนี่ยเขาใส่มาเต็มเลยนะนะครับก่อนที่จะเป็นโฉมนะครับผมนะฮะกระจกขึ้นลงออโต้สี่บานนะฮะ พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็central lock นะฮะมีมาให้นะตรงนี้เป็น soft touch หมดเลยพี่ นะครับ soft touch หมดเลยนะสวยนะซีลกาวเดิมฝานะครับ จุดเชื่อมต่อสวย นะเม็ดอาร์คเดิมนะครับกระจกเดิมโตต้า นี่นะฮะติดฟิล์มเรียบร้อยพี่ฟิล์มน่าอยู่ประมาณแปดสิบนะฮะเข้มอยู่นะครับสภาพเดิมๆอันนี้ปุ่มกดต่างๆนะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับนะปรับกระจกออโต้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น traction control นะครับ blind spot monitor แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะครับ push start นะครับอันนี้มา เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ push start อยู่นี่นะปุ๊บนี่นะ ปุ๊บ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะกุญแจจะเป็นอย่างนี้นะฮะโอเค มาครับใส่ลักแคมรี่นะขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะฮะเลขไมล์อยู่แสนสามนะครับผมนะอยู่แสนสามคันนี้พิเศษนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีนะนะครับดูแลศูนย์กันเลยครับดูแลศูนย์สองปีนะฮะให้สองปีเลยนะพี่นะย้ำนะครับนะใครดูคลิปนี้มานะครับสำหรับคันนี้นะครับ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะผมบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายแถมประกันเครื่องเกียร์ให้เลยนะครับนี่แล้วก็คันนี้นี่นะพวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะนะครับแล้วก็ cruise control นะครับมีมาให้นะฮะนอกนั้นก็ ปุ่มปุ่มกดที่เกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆนะนะครับนี่เนี่ยตรงนี้ ปุ๊บ นะมีค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆนะครับสามารถดูได้จากตรงนี้นะฮะแล้วก็ตั้งค่าได้โทรสายรับสายได้นะครับกล้องถอยจอทัชนะครับตัวนี้ตัว สองจุดห้า นะครับได้เครื่องเสียงตัว เจ บี แอล มาแล้วพี่นะครับนี่ นะได้ เจ บี แอล มาแล้วนะนะครับลำโพง เจ บี แอล ทั้งชุดนะครับผมนะมีลำโพงใต้กระจกด้านหน้านะครับแล้วก็ลำโพงนะตรงฝั่งแผงประตูด้านข้างนะครับด้านบนตกแต่งลายไม้นะนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มไฟเพิ่มไฟนิดนึงนะครับตกแต่งลายไม้สวยนี่นะฮะ กล้องถอยจอทัชนะฮะดูกล้องถอยกันหน่อยหนึ่ง สอง สามปุ๊บนี่นะในยุคนั้นถือว่าชัดนะ แล้วก็ดีด้วยนะครับนะเอ่อเส้นกะระยะนะครับ หมุนตามพวงมาลัยนะ นะครับ เส้นกะระยะหมุนตามพวงมาลัยเลยพี่นะครับนี่นะฮะถือว่าโอเคเลยนะฮะด้านหลังแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ปรับออโต้ได้นะครับ แยกซ้ายขวานะสองโซนนะนะครับ ด้านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับ เป็นปุ่มกดนะ รุ่นนี้ยังเป็นปุ่มกด ปีนี้ยังเป็นปุ่มกดอยู่นะครับสำหรับตัว Manual Change นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมกดเป็น manual ก่อนนะปุ๊บขึ้นมาแล้ว นะครับ แล้วก็ กรณีที่ผม อ่ะนะฮะ ไปเกียร์ P ก่อน นะฮะแล้วก็ปุ่มกดขึ้นมานะนะครับม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็เราลงอ่าเราถอยแล้วนะครับเข้าเกียร์ถอยมันก็จะลงให้ออโต้นะฮะสำหรับ สำหรับม่านหลังไฟฟ้านะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เราจะกดเป็น manual นะฮะปั๊บ ให้มันลงก็ได้นะครับ ง่ายๆพี่นะฮะถ้าเป็นตัวใหม่ที่เป็นตัว เจ จี เอ ปี สิบเก้า นะต้องเข้าไปเซตค่าในในตัวนี้ นะครับเซตค่าเนี่ยจากตัวคอนโซลนะครับ ก็แอร์ถือว่าให้มาค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ รถระดับนี้แน่นอนต้องแยกซ้ายขวานะครับ ตัวเสียบชาร์จต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ก็มี power outlet นะครับ แล้วก็ AUX ยู เอส บี นะครับ มีเพิ่มเติมเข้ามานะตรงนี้เป็นที่ใส่แก้วนะครับ ใส่ของได้นะฮะก็ใส่ยติได้นะนะครับตัวเกียร์ตกแต่งลายไม้สวยมากนะนะครับ สวยจริงๆนะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ผมว่าไม่ผิดหวังนะนะครับ ถุงเกียร์นะสวยๆไม่มีขาด แล้วก็ wireless charger นะครับสำหรับ วางโทรศัพท์เพื่อชาร์จแบตนะครับนี่นะฮะสำหรับรุ่นที่รองรับเท่านั้นนะครับ แล้วก็เบาะนี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับนะสามารถปรับได้จากด้านหลังนะครับ ปรับพนักพิงจากด้านหลังคันนี้ออกแบบพื้นฐานมาโดยใน รถผู้บริหารนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เป็น นี่นะฮะไม่มียันไม่มีขลานะครับคันนี้รถ รถหน่วยงานปลดประจำการนะไม่นะนะครับแผงบังแดดด้านหน้ามีไฟให้มีกระจกให้นะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นด้านในเป็นกำมะหยี่นะฮะแว่นไม่เป็นรอย นะแล้วก็ฝั่งคนขับมีไฟให้มีกระจกให้นะค่อนข้างครบถ้วนพี่แอร์ถือว่าเย็นเลยนะนะครับแอร์ถือว่าเย็นเลยนะอย่าลืมนะฮะคันนี้นะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะฮะประกันศูนย์นะครับผมนะสองปีไปเลยพี่จุกๆไปเลยนะนะครับ จุกๆกันไปเลยนะจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟ เปิดไฟไว้รอเลยกันนะไฟหน้านะแล้วก็ ไฟ daytime ไฟเลี้ยวไฟขอทาง นะฮะแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าไว้เลยนะครับคลิปนี้ไปยาวๆพี่ ด้านหลังนะครับมี เอ่อเหมือนแบบฉบับ ของ สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะนะครับด้านหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับกระจกเดิมกระจกเดิมนะครับผมนะแล้วก็ soft touch soft touch ลายไม้ Kevlar นะครับ กระจกขึ้นลงออโต้ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นี่โอ้โหพี่ดูเบาะ กับเมื่อวานนะฮะพอๆกันเลยพี่นะฮะด้านหลังเหมือนไม่ค่อยมีใครนั่งนะนะครับใครหารุ่นนี้อยู่มันจะนิ่มๆฟูๆหน่อยนะเหมือนนั่งโซฟาที่บ้านนะฮะกับบันไดขึ้นลงสวยๆ นะครับไม่ช้ำแล้วก็ถุงจิงโจ้ด้านหลังนะฮะไม่ย้วยนะฮะแน่นๆด้านหลังมีแอร์นะนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเพิ่มเติมด้านหลังนะนี่โอ้โหเบาะสวยพี่นะเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างแล้วกันนะนะนี่มุมกว้างนะครับ เบาะใช้ได้เลย นะฮะใครหารุ่นนี้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่สำหรับคันนี้นะฮะ สองจุดห้า นะครับนานๆมาทีนะพี่นะนะครับปีหนึ่งจะเจอสักคันสองคันนะครับผมนะปีหนึ่งจะเจอสักคันสองคันสำหรับปีนี้นะนะครับสภาพนี้หายากแล้วนะครับสภาพนี้หายากแล้วนี่สภาพสวยจริงด้านหลังนะนะครับล้อเป็นล้อแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ นะเอ่อสองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า สิบเจ็ดนะครับ ยางปีสองพันเดี๋ยวนะผมหาปียางก่อนโอ้โหพี่ยางปีใหม่นะพี่นะนะครับให้ยางปีนี้เลยนะปีสองห้านะครับใช้กันอีกยาวนะฮะคันนี้นะ ใช้กันยาวเลยนะนะครับไม่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับด้านบนหลังคานะฮะ ไม่มีสลูปนะครับ นะไม่มีบุบไม่มีลึกยิ้มนะฮะด้านหลังกระจกโตโยต้าเดิมนะฮะไร้ฝ้าไม่มีขาดติดฟิล์มเรียบร้อย ไฟสวยไฟท้ายสวยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟขอทางนะติดปกติด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดด้านล่างเป็นไฟทับทิมนะครับนี่ สภาพสวยจริงทะเบียนสวยด้วยนะเจ็ดหกสามเก้าลงท้ายด้วยเก้านะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังนะฮะสวยซีลกาวเลยทั้งฝาพี่รูปไปไม่มีสารนะครับนะเป็นสีรองพื้นเดิมนะ โคมไฟไทยโคยโตะครับนะอาจจะมืดหน่อย มืดหน่อยนะนะครับนี่นะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเม็ดอาร์คสวยรางน้ำใต้กระจกนะ นะครับ เดิมๆมีเศษใบไม้บ้างนะฮะพอเป็นรถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแล้วก็ฝั่งนี้จุดขึ้นลงนะครับผมนะจุดพักของ นี่สวยๆสภาพเดิมนะเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะแล้วก็กำมะหยี่กำมะหยี่ด้านในนะครับพี่ดู เป็นไม่คือไม่ไม่ถลอกนะไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ยางอะไหล่นะครับนะจุดอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะบล็อกล้อนะหูลากนะครับแม่แรงแล้วก็ไม้ขันแม่แรงนะครับล้อคันนี้เป็นเป็นเอ่อเป็นล้อแม็กนะฮะลายเดียวกันเลยสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมถ้าว่าคันนี้ได้ยาง ได้ล้อแม็กมาห้าวงนะฮะพี่ดูยางยังปีใหม่นะไม่ใช่ปีใหม่หรอกยางเป็นของเดิม นะยางเป็นของเดิมนะครับนะจุดแต้มสียังอยู่เลย นะโอ้โหได้คำเดิมนะพี่นะคันนี้นะครับ นะหาอยู่ให้ไวนะ นะครับเอาไปเลยพี่แถมประกันเครื่องเกียร์นะเอ่อน้ำมันรองรับ อี ยี่สิบ นะฮะคันนี้นะครับ เบาะฝั่งนี้โอ้โหสภาพ นะสวยจริงพี่นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดนะมันจะมีช่องตรงนี้นะครับเพื่อระบายความร้อนของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดด้านหลังนะแต่นี้ สองจุดห้า น้ำมันล้วนนะขับสนุกนะพี่นะคันนี้นะครับเน้นในเรื่องของการขับสนุกนะฮะ นะสีดำด้วยนะกระจกเดิมโตต้ากระจกเดิมโตต้านะครับ นะสูติบัตรประจำตัวรถหรือว่าแผ่นเพจนะพี่ดู นี่นะฮะ ผลิตออกัสนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะ ขอบข้างๆม่วงเลยนะ ดูในในกล้องนะครับ เลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง สอง เอ อาร์ เอฟ อี นะนะครับเอ่อสติ๊กเกอร์ตัวรถสติ๊กเกอร์มกนะฮะยังอยู่นะครับแล้วก็น็อตไม่มีขยับเบาะฝั่งนี้สวยมากพี่ไม่มีขาดเลยนะพี่ดูปีกเบาะไม่มีลมนะ นะครับ โอ้สวยจริงๆแล้วก็เอ่อเบาะปรับไฟฟ้านะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะปรับมานักพิงหกทิศทางครับ scuff plate ขึ้นลงนะฮะกับบันไดสวย นะฝั่งนี้โอ้โห พี่ดูหรูหรามากเลยนะของไอตัวลายไม้ Kevlar เนี่ยผมชอบมันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับนะเอกลักษณ์เอ่อทั้งในตัวเบาะส้มลายไม้ Kevlar นะครับเกียร์ถุงนะฮะ wireless charger นะแล้วก็เอ่อพวงมาลัยสามก้านนะครับแล้วก็ด้านบนพวงมาลัยจะเป็นลายไม้ Kevlar ด้วยนะครับนี่ นะฮะ โครเมียมสวยๆนะตรงขอบกระจกนะครับผม นะฮะกุญแจเป็น keyless นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับภาษีพรบกันยาหกแปดนะ เอ่อสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับแล้วก็ จกเดิมโตต้าเลยพี่บัตรนี้ได้เดิมบางทั้งคันนะครับนะที่สำคัญยางปียี่สิบห้าด้วยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะนะครับเอ่อไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะครับ นะไฟเลี้ยวไฟขอทางติดปกติด้านล่างเป็นไฟสปอตไลท์นะเป็นสี warm light นะครับแล้วก็ด้านในที่ไฟว่างๆเนี่ยจะเป็นไฟสูง นะครับจะเป็นไฟสูงอ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อย สอง เอ อาร์ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าพี่คันนี้หลัดเครื่อง สองจุดห้า ลิตรนะครับพี่ดูนะครับเครื่องแห้งๆนะ นะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะครับนี่นะนี่คือเสียงเครื่องยนต์นะครับ นะเสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับผมนะอย่าลืมนะคันนี้ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีนะรับประกันศูนย์โตต้านะครับน็อตไม่มีขยับนะซีลกาวเลยทั้งฝาพี่ นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนนะยังอยู่นะครับ รูกลมเม็ดอาร์ค สวยๆเดิมๆนะโช้คดันฝาดันได้สุดกระบอก ฝั่งนี้น็อตไม่มีขยับนะฮะกระโหลกบังโคลนด้านในสวยเดิมนะเม็ดอาร์คเรียงกันสวย นะครับหรือว่าเบ้าโช้คนั่นแหละนะฮะฝาเครื่องนะครับ Duo วี วี ที ไอ นะนะครับ สองจุดห้า ลิตรยางแท่นเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพเดิมดีสวยแล้วก็น้ำมันเบรกนะฮะ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับแล้วก็น้ำปัดน้ำฝน นะกรองอากาศไม่ใช่กรองอากาศถังพักน้ำนะฮะกรองอากาศอยู่นี่นะฮะ ช่องของอากาศนะที่เข้าไปแล้วก็ไปสู่กรองอากาศนะครับเอ่อ อี ซี ยู นะครับนะฮะแบตเตอรี่นะแผงฟิวส์รีเลย์ นะสภาพโอ้โหพี่ดู ดูเครื่องใหญ่ดูเครื่องนะนะครับ สเก็ตฝาสูบฝาวาล์วนะฮะนี่ นะแห้งๆพี่ นะครับผมเครื่องโตต้าทนอยู่แล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองจุดห้า นะหากันมาเยอะมากนะนะครับเอ่อพอเป็นปี สองพันสิบเก้า ที่เป็นตัว ที เอ็น จี เอ โฉมนี้นะครับก็หาเหมือนกันนะสำหรับตัว สองจุดสองจุดห้า ตัวนั้นผมมองว่าเป็น limited นะครับเพราะว่าล้อเป็นลาย ที่ไม่เหมือนใครนะขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนะนี่ขนาดล้อนี่ขนาด ตัวท็อปนะฮะคันนี้ตัวท็อปนะครับไฮบริดพรีเมียมนะฮะยังได้ล้อ สิบเจ็ด มาเลย แต่คันนั้นนะได้ล้อ สิบแปด มานะครับถือว่าเป็น Limited Edition อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะคันนี้นะครับออกห้างอยู่ประมาณล้านล้านห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะล้านห้าล้านหกนะฮะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสดมี แวต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่เสียอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปรอผลอนุมัติได้ภายใน สอง ชั่วโมงนะครับมาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็ข้าราชการ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอาชีพไหนก็ตามนะนะครับรับเงื่อนไขเดียวกันนะครับประมาณนี้เลยนะฮะนอกนั้นรถเข้าใหม่มีคันนี้ นะคันนี้รู้สึกจะรอจัดไฟแนนซ์นะนะครับสี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมนะฮะถ้าเดี๋ยวหลุดจอยังไงเดี๋ยวแจ้งนะครับตัวท็อปนะสี่ห้าเจ็ดเจ็ดคันนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็คันนี้เพิ่งเข้านะ เอ่อสี่ สองเก้าศูนย์นะฮะปีสองพันสิบเก้านะตัวท็อปเหมือนกันนะคันนี้นะครับนะผมเดี่ยวไปให้แล้วนะ นะเก้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะปีสิบเก้าเลขไมล์แสนกับ สองพัน โลนะครับภายในสวยด้วย นะฮะนี่โอ้โห ที่สุดของแจ้นะคันนี้นะครับแสนกับ สองพัน โลนะฮะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ นะแล้วก็ยังมีอีกหลายคันนะอย่างคันนี้ตัวรองท็อปนะครับ ตัวรองท็อปคันนี้ตัวเริ่มต้นนะ สองจุดศูนย์ จี นะครับราคาถูกที่สุดแล้วนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็อีกหลายคันมี Vios Vios เข้ามาค่อนข้างเยอะนะสิบกว่าคันพี่นะใครหา Vios อยู่ นะครับ นี่เยอะเลยทั้งตัวรองตัวท็อปนะฮะตัว J ตัว E นะครับปี สิบแปด ปี สิบเก้านะฮะผ่อนอยู่ หกพัน เจ็ดพัน พี่นะฮะ เหล่า Vios นะครับผมนะฮะนี่เยอะจริงๆนะครับหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะฮะนะครับเข้ามาดูรถที่ได้ที่บริษัทยนต์มาหน้าร้านบอกน้องหน้าร้านว่ามาหาพี่บีมนะฮะเดี๋ยวมีส่วนลดจากในคลิปตรงนี้ให้นะครับผมนะฮะโอเคลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ